เทคนิคในการเขียน CAR สำหรับ auditor มือใหม่อย่างมืออาชีพ วันนี้นำเทคนิคการเขียน CAR อย่างมืออาชีพสำหรับผู้ตรวจประเมิน คนใหม่นะครับ โดยมีอักษร สี่ ตัวดังนี้ L E R N คืออะไร เดี๋ยวมาเรียนรู้กันนะครับ แต่ละตัว เรามาดูอักษรตัวแรกคือตัว L L คืออะไร L คือ location ก็คือสถานที่นะครับ ไม่ว่าคุณให้ CAR ข้อไหนอย่างไร คุณต้องระบุสถานที่ด้วยว่าข้อนี้อยู่สถานที่ไหนนะครับ อักษรตัวต่อไปก็คือตัว E E คือ evidence evidence ก็คือหลักฐานที่ตรวจพบเห็นนะครับว่าเขาตรวจพบข้อผิดพลาดหรือ เอ็น ซี อะไร ต้องเขียนหลักฐานให้ชัดเจนนะครับ ว่าคืออะไร อักษรตัวต่อไปก็คือตัว R นะครับ R ก็คือ requirement requirement ก็คือข้อกำหนดนะครับ คือเราต้องระบุให้ชัดเจนว่าเขาผิดข้อกำหนดใดนะครับ และอักษรตัวสุดท้ายก็คือตัว N N ก็คือ National ก็คือธรรมชาตินะครับ ปกติปฏิบัติอย่างไรต้องชี้แจงให้ Authority ทราบด้วยนะครับว่าธรรมชาติแล้วเขาจะต้องปฏิบัติอย่างไรจึงจะถูกตามข้อกำหนดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่มีการทวนสอบ gate box โมเดล เอ็ม หนึ่ง สอง สอง Serial หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก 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 ก่อนการใช้งานในห้องแลบด้านมิติ ผิดข้อกำหนด หกจุดสี่จุดสี่ นะครับ ปกติก่อนการใช้งานเครื่องมือต้องมีการทวนสอบก่อนทุกครั้งนะครับนะครับ จากตัวอย่างนะครับ เรามาแยกตามอักษร สี่ ตัวกันนะครับ L ก็คือสถานที่ห้องแลบด้านมิติคือ Dimension Lab นะครับ ตัวต่อไปก็คือ E หลักฐานที่ตรวจตรวจพบว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีการทวนสอบเครื่องมือก่อนการใช้งาน gate box โมเดล เอ็ม หนึ่ง สอง สอง Serial หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก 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 หลังจากการสอบเทียบนะครับ ส่วนตัว R ก็คือ Requirement ผิดข้อกำหนดที่ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เวอร์ชันสองพันสิบเจ็ด ข้อ หกจุดสี่จุดสี่ ตัว N นะครับ โดยธรรมชาติแล้ว โดยปกติข้อกำหนด ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ข้อ หกจุดสี่จุดสี่ ให้มีการทวนสอบเครื่องมือก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ตรวจประเมินรายใหม่นะครับ